ศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
เราก็มาทวนกันนิดหน่อยนะจ๊ะ ภัททิกุมารเนี่ย ซึ่งเป็นบุตรชายของท่านภัททิยะเศรษฐี มหาเศรษฐี1 ใน 5ของ เมืองใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
รวยมากๆเลยนะ ก่อนจะมาเกิดเป็นภัททิกุมารก็มาจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จำได้ไหมจ๊ะ ก่อนจะไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นก็คือพระเจ้า มหาปนาทะ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ ก่อนจะมาเป็นพระเจ้ามหาปนาทะ ก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์เหมือนกัน ก่อนจะไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ใน ตอนนั้น ก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ เป็นช่างไม้ ช่างจักสานใช่ไหมจ๊ะ และเรื่องก็กล่าวถึงพ่อกับลูก พ่อกับลูกชาย ได้มีบุญมาก ได้สร้างบรรณศาลาถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็อยู่อุปถากตลอด1 พรรษา ถึง7 พระองค์ ซึ่งโอกาสที่จะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญอย่างนี้ ไม่ใช่หาง่าย พระปัจเจกพุทธเจ้าคือ ผู้มีบารมี ที่ได้ตรัสรู้เป็น ตรัสรู้ธรรมโดยชอบโดยพระองค์เองแต่ไม่สอนผู้ใด ยุคหนึ่งเกิดขึ้นได้หลายพระองค์นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งพ่อลูก ก็มีโอกาสได้ทำบุญ กับพระปัจเจกพุทธเจ้าถึง7 พระองค์ แล้วจึงไปเกิดเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จากคนธรรมดาไปเป็นเทวดา จากเทวดาก็ลงมาเป็นพระเจ้ามหาปนาทะ เป็นพระราชาเลย ตามทันได้ไหมจ๊ะ ตอนเป็นพระ ราชา มหาปนาทะนั้นน่ะ ก็มีปราสาท ทองแก้ว7 ชั้นมารองรับ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ ซึ่งเกิดขึ้นจากบุญของตัวที่สร้างบรรณศาลา ทำให้ท้าวสักกเทวราชร้อนอาจ พระอินทร์ร้อนอาจ ต้องส่งพระวิษณุ เทพบุตร แปลงเป็นนายช่าง แล้วก็ มาเนรมิตด้วยอานุภาพแห่งบุญของท่านปนาทานและก็เทวานุภาพตามทันใช่ไหมจ๊ะ จนกระทั่งปราสาททองแก้ว7 ชั้นเกิดขึ้นอย่างง่ายๆข้ามกันตอนสถาปนิกเอ่ย ผู้รับเหมาเอ่ยไม่ต้องไปซื้อวัสดุไม่ต้องนู่นต้องนี่ สารพัด นี่นะจ๊ะ แล้วก็เป็นเฉพาะเป็นของคู่บุญปราสาทคู่บุญของพระเจ้ามหาปนาทะเท่านั้น พอท่านเสด็จสวรรคตกลับไปสู่ดาวดึงส์อีก ปราสาทนั้นก็จมลงอยู่ ในแม่น้ำคงคา ไม่มีใครอาจที่จะมา รองรับได้ไม่มีบุญเพียงพอรองรับได้แล้วตามตอนนี้ทันใช่ไหมจ๊ะ ไปอยู่ดาวดึงส์ไปช่วงหนึ่ง จนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ก็ลงมาเกิด เป็นภัททิกุมาร บุตรของท่านภัททิยะเศรษฐี ตามทันใช่ไหมจ๊ะและตอนนี้เราก็มาถึงตอนที่มาฟังธรรมเพราะว่ามีปราสาทถึง3ฤดู ย้ายปราสาททีนี่โอ้โหก็อึกทึกคึกคักกัน ทั้งบริวาร และก็ชาวบ้านชาวเมือง ก็อยากดูการย้ายปราสาท มันสวยสดงดงามอลังการมากเลย ชอบดูมากเลยเนี่ยนี่ชื่นชมสมบัติชาวบ้านอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ท่านภัททิยกุมารก็ชอบมากด้วยที่คนมาเชียร์มาชมใช่ไหมจ๊ะ ชื่นชมสมบัติของตัวในการย้ายปราสาททีนี่แต่อยู่ๆมาวันหนึ่ง หายหมด ไปทั้งเมืองเลย เหลือแต่บริวาร จึงได้ถามบริวารว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย บัดนี้ไม่เห็นมีชาวเมืองมาดูเลยก็หายไปไหนหมด แล้วก็ได้ทราบว่านายจ๋า
อาจารย์
จำได้ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้
ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมา แสดงธรรมเนี่ยมาอยู่โปรดสัตว์ถึง3 เดือนแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ท่านแสดงธรรมพรุ่งนี้ท่านก็จะเสด็จจาริกต่อไป โปรดสัตว์ที่อื่นต่อ น้อยจ๋า นี่นะ ท่านก็เลยได้คิด แล้วก็เลยไปฟังธรรมแต่เนื่องจากว่ามาทีหลังก็เลยไปยืนอยู่ท้ายแถว
ครับ
กับบริวารตามทันใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจฟังธรรมเลยเพราะว่าพระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ และ ธรรมที่พระองค์ได้แสดงนั้นไพเราะ ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย ทั้งที่ยืนอยู่ฟังธรรม เงี่ยโสตสดับฟัง ในสุดบุญเก่าได้ช่องที่สั่งสมมาแสนกัป ก็ส่งผลให้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ พอได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ในเพศคฤหัสถ์ พระองค์จึงทรงเรียกภัททิยเศรษฐีผู้เป็นบิดาของภัททิกุมารมาเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า ท่านมหาเศรษฐี ในวันนี้บุตรของท่านได้บรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย บุตรของท่านควรจะบวชดีหรือควรจะปรินิพพานดี บวชเป็นพระดีแล้วก็ตายดีถ้าพูดภาษาบ้านๆนี่นะ อันนี้ที่พระองค์ทรงตรัสถามฉะนั้นก็เพราะ เพราะว่าธรรมดาของผู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หากยังครองเพศภาวะเป็นคฤหัสถ์คือไม่ได้ออกบวชในเพศสมณะ ก็จะต้องปรินิพพานภายใน7 วันนับจากวันที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เพราะเพศภาวะคฤหัสถ์ไม่สามารถที่จะรองรับได้ ว่าท่านภัททิยเศรษฐี ตัดสินใจภัททิยกุมารบวชแล้วเพราะโอ้เห็นกันยังเป็นนักบวชยังดีกว่าเห็นพระลูกชายดีกว่า อาจากตายไปเลยเนอะ พระองค์ก็ทรงประทานการบวชให้แก่ภัททิยกุมารในกาลนั้นเอง มาบวชแล้วท่านภัททิยเศรษฐีพร้อมด้วยภรรยาซึ่งคือณบัดนี้ก็เป็นโยมพ่อโยมแม่ ของพระภัททชิ ก็มาได้มาถวายมหาสักการะใหญ่ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์สาวก ซึ่งมีพระภัททชิพระลูกชายเป็นหนึ่งในนั้นติดต่อกันถึง7วัน นี่เรา ค้างไว้เมื่อวานนี้ใช่ไหมจ๊ะวันนี้มาต่อกันเลย ภายหลังจากที่พุทธองค์ได้ทรงอยู่เป็นเนื้อนาบุญให้กับท่านเศรษฐีและชาวเมืองภัททิยนคร ให้ได้ทำการถวายมหาทานต่ออีก7วันแล้ว เมื่อถึงวันครบกำหนด พุทธองค์ก็ทรงพาพระภัททิยะ พร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุสงฆ์สาวก เสด็จเที่ยวจาริกออกจากภัททิยนครไปจนถึงหมู่บ้าน โกติคาม โกติคามเนาะ เมื่อชาวบ้านของหมู่บ้านโกติคาม เห็นพระพุทธองค์และเหล่าพระสงฆ์สาวกเดินทางมาถึง มหาชนต่างก็ดีอกดีใจ รีบนำภัตตาหาร พร้อมด้วยเครื่องสักการะต่างๆมาถวาย ในคณะภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ในกาลเวลาเสร็จภัตกิจ พระภัททิยะ พระภัททชิ ก็จะเดินออกไปจากหมู่บ้าน เพื่อปลีกวิเวก แล้วก็ไปนั่งสมาธิอยู่ที่โคนไม้ ต้นใดต้นหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกับฝั่งของแม่น้ำคงคา ตามทันไหมจ๊ะ จากนั้นพระภัททชิซึ่งตอนนี้เป็นพระอรหันต์แล้วนะจ๊ะ ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า เราจะออกจากสมาบัติ และจะลุกจากที่ ต่อเมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาเท่านั้น
เออ
แต่ถ้าไม่ได้เสด็จผ่านมาแม้พระสงฆ์สาวกองค์อื่น จะผ่านมา ท่านก็จะไม่ออกจากสมาบัติ
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
พออธิษฐานจิตเสร็จแล้วท่านก็เข้า สมาบัติ ในพระสมาบัติมหาสมาบัติอยู่ณ ที่แห่งนั้นในทันที
โอ้
นี่จ้ะตามทันไหม
ทานครับ
ครั้นเมื่อพระมหาเถระทั้งหลายได้เดินผ่านมายังจุดที่ พระภัททชิกำลังนั่งเข้าสมาบัติอยู่ โลกุตระสมาบัติ พระภัททชิซึ่งบวชใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ลุกขึ้นมายืนต้อนรับพระมหาเถระแต่อย่างใด เพราะว่าใจของท่านกำลังดิ่งเข้าสู่ภายใน นี่เสวยพระสมาบัติตามทันไหมจ๊ะ นี่นะโอ้ก็เรามีสุขอยู่ในโอ้ สมาบัติอย่างนั้นนะโลกุตระสมาบัติ ก็นิ่งเฉยๆแต่ในเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาถึง ท่านก็ได้ออกจากฌาน โลกุตระฌานสมาบัติ และลุกขึ้นยืนต้อนรับในการเสด็จมาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในทันที เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ พระ ภัททชิ ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ก่อนหน้าที่ท่านจะเข้าฌานสมาบัตินั่นเอง และเป็นธรรมดาของผู้ที่ได้โลกุตระฌานสมาบัติ ที่จะสามารถกำหนดวันเวลาในการออกจากฌานได้ ดังนั้นเมื่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาถึงตามที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้ ท่านจึงออกจากฌานสมาบัติ คือพอมาถึงปุ๊บก็อาทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาแล้ว ก็ออกจากฌานสมาบัติ เพื่อลุกขึ้นมาต้อนรับในการเสด็จมาของ พระพุทธองค์ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อเหล่าพระภิกษุสงฆ์ ที่ยังเป็นปุถุชนตามมาด้วย ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาด้วย พระสงฆ์ที่ยังเป็นปุถุชนที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ได้เห็น พระภัททชิแสดงอากัปกิริยาเช่นนั้นตลอด คือตอนพระมหาเถระผ่านก็ดี ก็เห็นเฉยๆแต่ที่เวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับลุกขึ้นยืน ทั้งๆที่ตัวก็เป็นพระบวชใหม่น่าจะออกไปต้อนรับ นี่นะจ๊ะ ต่างก็เลยพากันติเตียนพฤติกรรมของพระภัททชิ ซึ่งถือว่าเป็นภิกษุบวชใหม่ว่า พระภิกษุรูปนี้เพิ่งบวชโดยแท้เนี่ย เพิ่งบวชได้ไม่นานเนี่ย แต่ทำไมถึงแสดงอากัปกิริยาเช่นนี้ต่อเหล่าพระมหาเถระ นี่เนาะ คือปุถุชนก็คิดอย่างแม้บวชเป็นพระแล้วก็ตาม ครั้นเมื่อพระบรมศาสดาได้เสด็จมาถึง พระพุทธองค์ก็ทรงประทับยืนอยู่บนเรือขนาน ที่ชาวบ้านได้ผูกไว้ในท่ามกลางสงฆ์ และด้วยความที่พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้รู้แจ้งโลก พระองค์จึงทรงทราบ ความในใจของเหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่ยังเป็นปุถุชน หรือผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ที่มีต่อพระภัททชิ ผู้บวชใหม่ แต่เหตุนี้พระองค์จึงทรงตรัส เรียกหาพระภัททชิ ให้มายืนอยู่ในเรือลำเดียวกันกับพระองค์ นี่นะทำไมเรียกอย่างนั้นเนาะ พระภัททชิที่จะเดินยืนอยู่บนฝั่งก็เหาะไปเลย
ว้าว
เมื่อยืนอยู่ในเรือลำเดียวกันกับพระบรมศาสดาแล้ว
โอ้
เพื่อให้ภิกษุปุถุชนได้เห็น
ครับ
ตามทันใช่ไหมจ๊ะ นี่ว่าพระภัททชิผู้บวชใหม่ไม่ธรรมดาเหาะได้ นี่นะจ๊ะ เรือก็ได้แล่นไปจนถึงกึ่งกลางของแม่น้ำคงคา ทันใดนั้นเองพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสถามพระภัททชิผู้บวชใหม่ว่า ภัททชิ ปราสาททองที่เธอได้ครอบครองในสมัยที่เด็กเกิด เป็นพระเจ้ามหาปนาทะอยู่ที่ไหน
ว้าว
นี่เอาแล้วเอาแล้ว
ว้าว
นี่นอน นี่ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ปราสาททองแก้ว7 ชั้นนั่นแหละ
โอ้
ตอนสมัยเป็นพระเจ้าปนาทะ
ครับ
มหาปนาทะ
ครับ
อยู่ที่ไหน
โอ้
ถามไม่ใช่ได้ยินตามลำพัง
ครับ
แต่พระสุรเสียงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังไปถึงภิกษุที่อยู่ริมฝั่ง
ครับ
ที่เป็นปุถุชน ทั้งหมดเลย
ครับ
นี่จะเพื่อให้ได้ยิน ด้วยความที่พระภัททชิได้บรรลุเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง
ครับ
ท่านจึงมี ธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ ที่สามารถล่วงรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตได้
ว้าว
มองเห็นได้ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ด้วยเหตุนี้ พระภัททชิ จึงได้กราบทูลต่อพระพุทธองค์ว่า ปราสาททองแก้วหลังนั้น ได้จมลงสู่เบื้องล่างของแม่น้ำคงคา ซึ่งตั้งอยู่ณที่แห่งนี้เองพระเจ้าค่ะโอ้
โอ
้ แล้วก็เสียงของพระภัททชิผู้บวชใหม่ก็ได้ยินไปถึงพระภิกษุผู้เป็นปุถุชนอยู่
ครับโอ้
ที่อยู่บนฝั่ง
ครับ
แต่เหล่าพระภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนแม้ขนาดเห็นเหาะอย่างนั้น ก็ยังไม่เชื่อ ว่าได้เป็นพระอริยเจ้าแล้ว ใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ตอบอย่างนั้นเนี่ย ว่าปราสาททองแก้วจมอยู่ในแม่น้ำคงคา ก็เอะอะขึ้นมาทีเดียว ต่างก็คิดไปว่า สงสัยท่านพระภัททชิผู้บวชใหม่คงกล่าวอวดอุตริมนุษยธรรม เป็นแน่เลย นี่ขนาดเห็นเหาะจะๆนะ ยังไม่ชัวร์ บอกต่อคนนี้อีก ก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ นี่เนาะ ความคิดของพระภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนอยู่นั้นน่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ พระองค์จึงตรัสกับพระภัททชิว่า ภัททชิ เธอจงทำให้พวกภิกษุทั้งหลายหายสงสัยเถิด ถ้าพูดภาษาบ้านๆคือ ให้ภิกษุปุถุชนให้หายสงสัยวิธีการใดที่ทำให้หายสงสัยจงทำด้วยวิธีการนั้นเถิด นี่พูดภาษาบ้านๆนี้นะตามทันไหม เมื่อพระภัททชิได้ฟังพุทธองค์ตรัสเช่นนั้น ท่านก็ได้ถวายบังคม และก็รับพระดำรัสของพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการเหาะขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เหาะสูงเลย เหาะไปในอากาศที่สูงกว่าเดิม แล้วก็ปล่อยทิ้งตัวลงมา ลงไปในแม่น้ำคงคา จากนั้นท่านก็ได้ยืนอยู่บนยอดของปราสาททองแก้ว7 ชั้นที่จมอยู่ใต้น้ำ แล้วก็เหาะลอยไปบนอากาศอีกครั้งหนึ่งโอ้ ครั้งแรกเหาะไปที่ในกลางเรือ ครั้งที่สองเหาะขึ้นอากาศครั้งที่สามทิ้งลงไป ครั้งที่สี่เหาะ ขึ้นมาแต่เหาะขึ้นมาครั้งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอ้าว
ต่อครับต่อ ต่อ
ต่อเหรอ ต่อได้เวอร์ชัน2แล้วกันอ้าว
เด็กน้อยจะมีสติปัญญาคล้ายผู้ใหญ่ ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ใครใคร
ผู้ใหญ่จะมีใจใส ไรเดียงสา ไม่มีวัยแก่ชรา เมื่อถึงคราวหมดอายุขัยร่างกายจะหายไปในทันที
ทุกคนในโลกจิตผ่องใสด้วยศีลธรรม
จะมี อ ริยธรรมที่ยิ่งใหญ่
เจริญทั้งกายและใจ มีความรู้เรื่องราวภายในของตัวเอง
สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ ไม่มีโจรผู้ร้าย ไม่มีตำรวจทหาร บ้านเรือนจะสวยงามตระการ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะมีรสโอชา
พระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร ร่างกายจะสวยงามสง่า คล้ายชาวสวรรค์
จะร่ำรวยสวยฉลาดใกล้เคียงกัน
ไม่มีการแบ่งชนชั้น มีความเป็นธรรมในสังคม ประชาคมทั้งโลกจะมีภาษา วัฒนธรรมเป็นหนึ่งเดียว อริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
รักมั่นกลมเกลียว เป็นครอบครัวสมานฉันท์ ดุจเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นรื่นรม
ไม่มี มลภาวะ ดินอากาศฟ้าแจ่มใส
ทั้งสองฤดูเป็นฤดู สบายเหมาะแก่การหยุดใจเรียนรู้ พระพุทธธรรม
ยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเท่าใด
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยแสนเท่านั้นเอง
อีกไม่นานอีกไม่นานยุคพระศรีอริยเมตไตร
อีกไม่นานอีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
เท่านั้น